สวัสดีครับนะกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอตกปลาที่ว่ากันด้วยเหยื่อปลอมล้วนๆครับกับผมนะครับดูหน้ากันชัดๆครับ sam lek เจ้าเก่าครับผม วันนี้ มีโอกาสมาออกทริปกับโปรครับโปร คนแรกเลยโปรภูมิครับ เสื้อสีส้มเดินไปนู่นแล้ว เดี๋ยววันนี้มี น้าท่านหนึ่งครับชื่อโปรนกครับ พามา เข้าหมาย อะไรสักอย่างในชุมพรนี่แหละในสวนปาล์มเนี่ยต้นปาล์มเยอะมากเดี๋ยวตามไปดูผลงานนะครับเขาบอกปลาดุปลาดุไม่รู้ดุจริงเปล่า ผมวานมาได้หลายตัว ผมอยากเห็น เดี๋ยวตามไปดูผลงานนะครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์โปรภูมิก่อนเลยดีกว่าครับ โปรภูมิครับ ปลดผ้าบ้าหน่อยฮะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยโอ้มีแต่คนถามหาในคนเนี้ยเป็นยังไงครับวันนี้มีความมั่นใจมากแค่ไหนว่าจะแห้วเอ้ยว่าจะได้ปลา
100%ครับ
หมายนี้เขาว่าปลาดุนะ
ครับ
คนนำมาเขาว่าปลาดุใช่ไหม
อยากให้เพื่อนๆได้สนุกกันครับ
เนี่ย3 ชั่วโมง19 ตัวอีเปา
อีกแล้ว
เดี๋ยวตามไปดูโปรที่พามาครับ นี่ครับคนนี้ครับโปรนกครับ คนนำเข้าหมายครับสวัสดีครับนนกโอ้โห
สวัสดีครับ
ทักสตีหวดนี่ถ้าเป็นผมฟูไปแล้วเนี่ย วันนี้นนกเลือกใช้หลังแอนนะครับสีเหลืองsam lek นะครับ action เป็นไงบ้างครับกบโดดว้าย โอเคอยู่นะ
action สวยมากครับ โอเคเลย
หมายสวยนะ บ่อบัวครับ หมายงามมากๆครับเดี๋ยวผมขอหาแต้มสักนิดนะ ต้องหาแต้มกันสักนิดนี่เดี๋ยว ดูนนกตีไปพลางๆโอ้โหตีเบ็ดไกลมาก น้ำหนักดีไหมครับกบ
หนักดีครับผม
หนักโอเคนะ
หนักดีมากเลย
น่าโดน เดี๋ยวตามดูผลงานกันครับผม มาเลยลากมาเลยครับพี่นก แต้มแรกครับ โปนกครับโปนก
แต้มแรกนะครับ ตัวเล็กครับผม sam lek สีเหลือง
นะสับเล็กอู้ไซส์สวยครับไม่เล็กเท่าไหร่ หลังแอนนะครับ สีเหลืองฮะ ไซส์สวยมากกับฝีมือโปนกครับ มองเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เยี่ยมครับสุดยอด แม่เสียดายครับช็อตสวยเมื่อกี้ หล่นครับหล่น ขึ้นมาสะบัดหลุดบนตลิ่งพอดีเลยครับ แน่นอนจริงๆฝีมือครับ นู่นนะครับกินกลางน้ำเหลือเชื่อครับน้ำลึกด้วยเนี่ยตรงเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่มันตบเนาะเสียงตบมันดังนะ พอหมูเนื้อสวยมากปลา บ่อขุด เนื้อเหลือง เผาเกลือนะ จี๊ดเลยไซส์นี้ปากฉีกด้วย ตัวนี้ใส่ต้องเอากลับมั้งครับเนาะ ใส่ต้องเอากลับตัวนี้
ใส่ถุงไว้ก่อน
ครับ
ใส่ถุงไว้ก่อน
โอเคครับวางไว้ครับเดี๋ยวผมเก็บให้
ส่งซิกแล้ว
โอ้โหครับอยากจะบอกว่า หมายแหนครับซ่อนอยู่ข้างในสวนปาล์มครับสวยมาก นกพามาครับ โอ้ย หมายงามมากครับเดี๋ยวต้องมีผลงานนะเอานี้ เดี๋ยวเราดูกันครับ เนี่ยติดอยู่เนี่ยมดขึ้นเลย ครับผมกว่าจะรอดได้ครับโปรภูมิรอดแล้วเหมือนกันนะครับดูผลงานโปรภูมิเป็นไงครับ
ก็รอดสิครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆฝีมือ
แต่ปลาก็รอดสิครับ
ไฟปลาก็รอดสิครับ อันนี้กบโดดสามเล็กนะครับสีชลโลลมพูนะครับกับฝีมือโปรภูมินี่ขอดูของผมดีกว่า ยังเต็มคอเลยโปรภูมิขอยืม gripper นะครับ
วัดกันเปล่าวัดกันเปล่า
ไม่ต้องวัดครับ นี่ตัวนี้ของผมนะครับ ผม เดี๋ยว แป๊บ พอดีจังหวะได้ปลานะครับพักพวกโทรมาพอดีครับ
มาถ่ายรูป
วางปลาไว้มดขึ้นนะครับ ตัวนี้ครับ <laughs> อมเหยื่อมิดอยู่ในปากครับ
เขาว่าซื้อปลามาอีกอะ
ครับ เขาจะหาว่าผมซื้อปลามาเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ดูมดครับ <laughs> ว้ายว้าย ผมก็รอดแล้วนะครับแย่โปภูมิเมื่อ เฮ้ยโปภูมิไม่เชื่อเดี๋ยวโปภูมิได้แล้ว สวยครับ หยดน้ำกับกบโดดครับตีมาคู่กันเลย
เอาแล้วไหนหยดน้ำอ่ะ
เนี่ยครับอยู่ในปากเลยครับเต็มคอเลยครับยังไม่ได้แกะออกเลยครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตแกะปลาครับเดี๋ยวขอภาพนิ่งสักใบ ครับ อันนี้เดี๋ยว มาดูพี่โปครับตีกบโดด หลังแอนสามเล็กสีขาวครับ วันนี้สีเหลืองทำผลงานดีมากเลย จัดไป เชี่ยวมาก็2 แต้มนะฮะ เดี๋ยวตามมาดูหมายสวยครับเดี๋ยวให้ดูหมายด้วย หมายสวยๆเลยครับ หมายงามๆเลย ชุมพรยังมีนะครับเวลาหน้าน้ำ เวลาที่ว่าพอที่จะมีน้ำพอฝนตกเยอะๆมาหน่อยเนี่ยหมายลักษณะนี้ค่อนข้างจะมีให้เล่นนะครับที่ชุมพรนะ เดี๋ยวตามดูผลงาน แต้มที่2ครับของวันนี้ครับ ครับหลังจาก แกะ ขยะนะครับแกะเศษหญ้าออกแล้วนะฮะนี่ให้ดูตัวเหยื่อกันชัดๆแล้วก็ดูการติดของเบ็ดนะครับติดเข้าที่มุมปากนิดเดียวเองนะฮะ แล้วก็พาลงไปมุดหญ้าครับ นะครับ เบ็ดแวนฟุกครับ ขึ้นชื่อว่าแข็งและคมนะฮะ เป็นอาวุธประจำกายของหยดน้ำสามเล็กแล้วก็กบกระโดดสามเล็กทุกตัวนะครับใช้เบ็ดแวนฟุกมีกาดกันสวะอย่างดีนะครับ ตีลุยป่าได้นะฮะ เดี๋ยวตามดูแต้มต่อไปครับถ้ามีนะฮะวันนี้ก็ถือว่าสนุกแล้วครับได้มาหลายแต้มนะฮะ รอดกันหมดทุกคนนะครับพี่โปพามาเดี๋ยวให้ดูหมายครับตรงนี้เป็นหมายคลองนะครับเห็นไหมฮะหมายสวยมากนู้นโปภูมิเสื้อสีส้มนะด้านซ้ายมือนะครับ นู่นครับอยู่มุมนู้นนะฮะ หมายสวยครับตรงนี้เป็นฝายน้ำล้นนะเป็นคลองมานะครับ ครับปลาช่อนกัดดุมากเห็นครับโปภูมิหล่อๆชูมืออยู่ตรงนู้นนะฮะ <laughs> โปภูมิมีปลา เอาโปภูมิก็ได้อีกตัวนึงครับ <laughs> โอ้โปภูมิซุ่มครับ โปภูมิก็ได้2แต้มนะครับน่ะซุ่มไม่นู่นอีกตัวหนึ่งโอ้โหวันนี้ โปนานกก็ได้2แต้มถึง3แต้มวันนี้โอ้วันนี้ได้แต้มกันดีครับแล้วปลาอ้วนๆด้วยนะครับ เยี่ยมครับเดี๋ยวตามชมต่อครับงั้นใจเย็นเลยด้วยนะฮะ พี่ภูมิได้กี่แต้มครับวันนี้
2 แต้มครับ
2แต้มนะ นี้คนละ2แต้มอู้ นานกได้3นี่
สามแต้ม
3แต้มนี่คนนี้ครับ
สามแต้มครับผมสามแต้ม
คนพาเข้าหมายครับ นนกนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยวันนี้ ได้เวลาต้องกลับบ้านอีกแล้วครับเย็นแล้วเนาะ
ได้ครับ
วันนี้นนกเป็นไงบ้างครับกบโดดที่ได้ไป2 ตัว
โดดผ่านครับผมใช้ได้เลย
โอเคแล้วนะ
ได้ตัวครับได้ตัว
ครับขอบคุณมากๆเลยนะนกวันนี้พาลุยหมายกันสนุกสนานมากเลยขอบคุณน้องภูมิด้วยนะครับติดตามตลอดคนนี้นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับทริปนี้คลิปนี้ต้องจบแล้วครับ
ได้ตัว
เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้า นะครับครั้งนี้เป็นการเจอกันครั้งแรกเลยระหว่างผมกับนนกก็คือ
ครับผม
เราร่วมทริปกัน เดี๋ยวตามมาพบกันใหม่ครับกับคลิปวิดีโอตกปลาที่ว่ากันด้วยเหยื่อปลอมล้วนๆนะครับของผมsam lekนะฮะ กับทีมงานเล็กเก้คลับนะครับเดี๋ยวตามดูว่าเราจะพาไปหมายไหนมีอะไรมาดีๆมาเสนอนะครับ เดี๋ยวให้โปรภูมิเคาะเหยื่อไปเรื่อยนะฮะเจ้านี้เขาจะแซงผมให้ได้เลยไม่รู้เป็นไง แล้วติดตามกันใน YouTube ครับเดี๋ยวเข้าไปเจอกันที่นู่นนะครับผมขอบพระคุณมากๆครับพี่นกขอบคุณคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ แล้วเจอกันครับ